โอเค ตอนนี้คือฝนตกนะคะ และเราก็กำลังจะไป หากินชาบูแถวสยามนะคะ แต่ตอนนี้เราอยู่ที่บางกะปิก็ค่อนข้างที่จะ ไกลพอสมควรนะคะ และตอนนี้เราก็มากินชาบูเจนะคะ อีกรอบหนึ่งนะคะ เป็นครั้งที่2ของเรานะคะ เป็นบุฟเฟ่นะคะทุกคนคนละ 499 บาท อันนี้ก็เป็นน้ำซุปที่เราสั่งมา น้ำซุปเห็ดเจ แล้วก็น้ำซุปเต้าหู้นะคะ แล้วเราก็สั่งมาเป็นสไปซ์นะคะ เขาให้มาเป็นถังแบบนี้เลยนะคะทุกคน แล้วเราก็ได้หมู3ชั้นนะคะ ไม่ใช่ เราได้เป็นหมูเป็นเบคอนนะคะ ใส่กับน้ำซุปไปเลย นี่ก็เพิ่งมาเสิร์ฟนะคะ เป็นลูกชิ้นมีกุ้งนะคะ แล้วก็เบคอนนะคะ แล้วก็ผัก โอ้ย เหมือนไข่เลยอะ
ใส่หมด
เขามีของหวานให้ด้วยนะคะทุกคนแก้วเล็กมาก อันนี้รสองุ่น
อีกทีได้ไหมครับ50 บาทเนาะ
ค่ะ50 บาทได้ไหม โอเคค่ะ นี่
อันนี้
แครอทครับ
เลมอน
เลมอนนะครับ
และสับปะรด
เลือกไซส์ไหนดีครับสีดำเลือกได้เลยนะ
65
65 บาท
ใส่แก้วใส่ขวดครับ
ใส่
แก้ว
ใส่แก้ว
Oh. Oh no, you have on baby, don't move.
Baby, my heart is
<laughs>